วัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะวันนี้ผมจะพามาชม Toyota Camry นะฮะปี สองพันเจ็ด นะครับผมถ้าผมบอกราคาแล้วนะฮะทุกคนต้องแบบนะฮะสนใจอยากซื้อเป็นอย่างมากเลยนะครับผมนะเพราะว่าคันนี้ผมบอกราคาเลยดีกว่า ราคาผมขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมนะสำหรับใครที่ ต้องการซื้อแบบไม่ต้องเงินดาวเลยนะฮะไม่ต้องมีเงินดาวเลยนะคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมพามาชมนะฮะความสวยของเขาเลยดีกว่านะครับผมนะคันนี้นี่ลูกค้าไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะฮะใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับผมนะแล้วก็ ตัว อุปกรณ์ภายนงภายในเล็กๆน้อยๆนะเพิ่มเติมมานะสำหรับบอดี้สีเนี่ยถือว่าเป็นสีเดิมของเขาเลยนะฮะแล้วที่สำคัญนะใครที่ชอบรถขับแบบต่างจังหวัดขับเร็วๆสวิตสวาร์ทหน่อยนะฮะต้องคันนี้เลยเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะฮะ สองจุดสี่ วี เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหนะฮะใครที่ได้ไปเนี่ยขับมันขับสนุกเลยนะฮะแล้วก็ มาพร้อม อ่ากุญแจแบบ keyless นะฮะหรือปุ่มสตาร์ทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานง่ายนะฮะ อ่าเวลาเราจะเข้ารถนะฮะปลดล็อกนะฮะเปิดล็อกสามารถกดที่นี่ได้เลยนะฮะแล้วก็ส่วนกุญแจที่เป็นรีโมทก็ใส่ในกระเป๋าได้เลยนะฮะอันนี้ผมจะเตรียมมาแล้วนี่นะประมาณนี้นะครับผมนะกุญแจมีให้ ดอกเดียวนะ <laughs> ไม่ไม่มีสองดอกนะดอกเดียวอ่ะเดี๋ยวมาดู นะฮะผิวพรรณรอบนอกกันเลยดีกว่านะครับผมนะคันนี้ อ่าเขาเรียกสี บรอนเงินนะครับผมนะถ้าภาษาที่เราเรียกกันก็คือสีบรอนเงินนะฮะแต่ถ้าภาษาราชการก็จะเป็นสีเทานะครับผมนะ สองจุดสี่ นะฮะนี่นะครับผมตัว วี หายไปนะฮะ นี่นะครับผมมาพร้อมกับระบบของเขาเลยนะ วี เจ นี่นะฮะถือว่าโอเคนะสำหรับ Camry เป็นรถที่บอดี้ใหญ่นะฮะแล้วก็ขับคล่องตัวนะฮะขับคล่องตัวดีไม่เทอะทะนะครับผมนะก็ มีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดเลยนะครับผมนะเอาเป็นว่านะคันนี้เนี่ยถามว่าเคยทำสีไหมเคยนะฮะ อาจจะมีชิ้นหนึ่งกันชน หลัง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งกันชนหน้านะครับผมนะอันนี้คือ อาจจะเกิดจากริ้วรอยนะครับผมนะจากสภาพเนี่ยผมเช็คแล้วคันนี้ เดิมมากไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะได้ไปดีคุ้มมากๆเลยกับราคา สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับใครที่ซื้อสดก็เราก็ไม่มีแวตนะฮะไม่บวกแวตลูกค้าอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าฟิล์มมันจะมืดนิดนึงนะ ฟิล์มแปดสิบนะลูกค้านะนะอันนี้ผมลองขับกลางคืนแล้วก็แล้วแต่สายตาแต่ละคนนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวแล้วมันมันมืดไปนะฮะมันมืดไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูอ่าห้องโดยสารนะครับผมนะ ด้านหน้าก็มืดนะนี่ด้านหน้าก็มืดนะครับผมนะอันนี้คือ แปดสิบ เหมือนกันนะฮะแปดสิบ แต่ด้านหน้าจะเป็นประหลอดนะฮะด้านข้างจะเป็นสีดำนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลย ภายในสำหรับ Camry เนี่ยนะฮะ ภายในของเขาจะหรูหรามากนะครับผมนะแล้วก็จุดอ่อนของ Camry โฉมนี้นะฮะ คอนโซลนะฮะตากล้องขอดูคอนโซลหน่อย คอนโซลเนี่ยจะค่อนข้างที่จะอ่า ไม่ทนแดดนะครับผมอันนี้คือข้อเสียนะฮะมันจะเปื่อยแต่คันนี้เนี่ย ได้เปลี่ยนแล้วนะครับผมนะไม่ได้เปลี่ยนเองนะลูกค้านะไม่ได้เปลี่ยนจากอู่นะครับผมนะเปลี่ยนจากศูนย์นะฮะอันนี้เบิกใหม่เลยนะเปลี่ยนจากศูนย์นะฮะคนที่เล่นอ่าโตโยต้า Camry รุ่นนี้ก็จะรู้นะครับผมนะจุดอ่อนของภายในก็คือคอนโซลนะฮะมันจะไม่ค่อยทนแดดนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วก็คือใหม่แล้วก็ใสแล้วก็สดมากนะฮะลายไม้ยังไม่เคยทำอะไรนะฮะเดิมๆมาจากป้ายแดงเลยนะฮะเบาะเหมือนเดิมนะฮะเป็นเบาะหนังแท้ๆเลยไม่เคย ทำสีไม่เคยเปลี่ยนหนังแม้แต่ชิ้นเดียวนี่คือความสดของภายในนะฮะนี่นะครับผมแม้แต่กระทั่งวิทยุก็ยังเป็นวิทยุเดิมนะครับผม เจอหลายคันนะฮะบางท่านก็เปลี่ยนเป็นจอแบบ Android แล้วนะครับผมนะแต่คันนี้ยังเดิมๆอยู่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะความพิเศษของ สองจุดสี่ นะครับผม เนี่ยนะฮะซ้ายขวาเลยมันจะมีอ่าตัว เขาเรียกอะไรนะเรียกแอร์ดีกว่าแอร์ระบายระบายระบายตัวเบาะนะครับผมนะสามารถ เพิ่มความเย็นนะฮะสำหรับตัวเบาะ <coughs> ตัวนั่งนะครับซ้ายขวาเลยนะฮะแล้วก็มีม่านหลังด้วยนะฮะปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะฮะใช้แบบ step สองอ่าสอง step ได้นะฮะแบบ Tiptronic ก็ได้นะครับหรือ ที่เขาเรียกว่าเกียร์ธรรมดานะสามารถเล่นเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้นะฮะ multifunction อะไรพวกนี้มาครบหมดเลยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ความพิเศษของเขาอีกจุดหนึ่งอ่ะไปดูข้างหลังเลยมีแอร์หลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องความเย็นนะครับผมนะ จริงๆแล้ว Camry เนี่ยแอร์หลังเนี่ยแทบไม่ต้องใช้เลยนะเพราะว่าแอร์ด้านหน้าเนี่ยมันแรงมากพออยู่แล้วแล้วก็ความเย็นนะฮะสำหรับอ่าโตโยต้านี่แอร์เขาค่อนข้างที่จะอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะอ่ะแล้วก็มีปุ่มเบาะตรงนี้นะ นี่นะครับผมนะถ้าลูกลูกค้าท่านใดที่นั่งด้านหลังนะต้องการที่จะขยับเบาะฝั่งคนขับเอ้ยไม่ใช่คนนั่ง นะฮะ มันก็จะมีปุ่มตรงนี้สไลด์นะฮะเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ตัว อ่าพิงนะครับสามารถปรับได้หลายระดับเลยนะครับนี่คือความพิเศษของตัว Camry สองจุดสี่ นะครับผมอ่ะมาดู เบาะด้านหลังนะฮะ นี่นะครับผมก็ยังมีที่วางแก้วซ่อนอยู่ตรงนี่นะฮะคอนโซลตรงกลางนะครับผมนะแล้วก็ความพิเศษของเขาตรง ตรงนี้นะฮะมีจุดหนึ่งนะครับผมนี่ มีช่องนะฮะทะลุไปถึงฝาท้ายเลยนะฮะ ถ้าลูกค้านะฮะซื้อของใส่ไว้ที่ฝาท้ายต้องการที่จะหยิบยื่นของนะก็สามารถล้วงไปหยิบตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องจอดรถนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาไม่เคยติดแก๊สเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะก็ก็ยังมีพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆนะฮะ นี่สำหรับใส่สัมภาระได้ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหใส่ได้เยอะมากนะครับผมนะฮะแล้วก็ สามารถบรรทุก หนักได้พอสมควรนะครับเพราะว่าบอดี้เขาใหญ่นะฮะระบบโครงสร้างช่วงล่างโช้คของเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสำหรับตัว Camry สองจุดสี่ นะอ่านี่นะฮะสำหรับ Camry มันจะเป็นโช้คนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเปิดง่ายนะครับผมนะ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับผมนะเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะฮะเครื่องสมบูรณ์มากแล้วก็ระบบเกียร์สมบูรณ์มากอันนี้ กล้าฟันธงเลยนะเพราะว่าได้มีโอกาสไปลองขับเขานะครับผมหลายวันเลยนะฮะก็ถามว่าการสิ้นเปลืองน้ำมันนะฮะมันก็ กินตาม ซี ซี ของเขานะครับผมนะหลายท่านบอกว่าเอ้ย สองจุดสี่ ประหยัดน้ำมันหรือว่า กินมากเกินไปไหมนะครับผมมันก็ประมาณพอตัวเขานะครับผมนะก็ สองจุดสี่ เนี่ยมันกินอยู่แล้วนะก็ส่วนใหญ่ก็เจอติดแก๊สกันทั้งนั้นนะครับผมแต่ถ้าวิ่งยาวๆนะฮะวิ่งยาวๆ สองจุดสี่ เขาจะประหยัดกว่าเครื่อง สองพัน อันนี้คือผมได้ลองทดสอบมาแล้วนะครับผมนะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะใครที่หารุ่นนี้อยู่นะฮะคันหน้าเดิมๆที่สวยแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับผมนะให้เห็นกันแบบสดๆเลยนะก็ถ้ายังไงก็ฝากช่องนะฮะดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าไว้ด้วยแล้วกันนะฮะราคาผมให้วันนี้นะถูกมาก สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะสำหรับค่างวดไม่เกิน ห้าพันแปดร้อย ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับสายด่วนนะฮะ สายด่วนเบอร์พี่พันธ์ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้านะครับผมนะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปดเบอร์ซอผมเองหรือจะเป็น ไลน์ แอดนะฮะ แอท ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี นะครับผมนะเราเปิดโอกาสให้ลูกค้าทุกอาชีพนะฮะมาลองขับนะฮะมาลองขับมาดูสภาพดูนะฮะถ้าถูกใจก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมนะถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะกับ Toyota Camry ปี สองพันเจ็ด นะฮะราคาอีกครั้งหนึ่ง สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะสำหรับค่างวดนะฮะผ่อนอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าพันแปดร้อย ยาวสุดถึง เจ็ดสิบสอง งวดเลยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ